สำหรับหลายๆท่านอาจเคยลองใช้เบอร์มงคลแบบเลขคู่มาแล้ว แต่อาจไม่ส่งผลหรือไม่หนุนให้ดีขึ้น เพราะเบอร์หรือตัวเลขเหล่านั้นอาจไม่ตรงกับวันเกิดของท่านตามหลักวิชาโหราศาสตร์ หรือหลักทศศาสตร์ดวงชะตา ถึงแม้ตัวเลขจะดีไม่มีคู่เสีย แต่กลับไม่ส่งผลดีกับท่านเลย ผมอยากให้ท่านลองใช้เลขชุดที่ถูกต้องตรงกับวันเกิดของท่าน และตรงกับสายงานสายอาชีพของท่านโดยเฉพาะ อาจจะส่งผลดีกว่าเลขคู่มงคลที่ท่านเคยใช้นะครับ เพราะตรงกับวันเกิดของตัวท่านเอง เพราะคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน วันเกิดเวลาเกิดก็ไม่เท่ากัน การงานก็ต่างกันไป เลขชุดที่ตรงกับวันเกิด เวลาเกิดของท่านน่าจะเหมาะกับท่านมากกว่านะครับ ฝากไว้ให้คิด ผมอาจารย์อินยุพราช ทศศาสตร์ดวงชะตา